ช่วงนี้แฟนสิงห์บลูเนี่ยแทบจะไม่อยากติดตามผลงานของทีมเลยนะครับหลังจากฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไล่ตั้งแต่แพ้บาเยิร์นมิวนิกมาแพ้แมนยูไนเต็ดแล้วก็ชนะลินคอนซิตี้แบบไม่น่าประทับใจแต่ว่าเกมนี้ครับต้องรวมใจกันเชียร์อีกครั้งนะครับก็เชลซีเนี่ยจะมีโปรแกรมเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจะลงเตะกันในวันเสาร์เวลาสามทุ่มนะครับซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยทางผมปาล์มสามบาทห้าบาทก็จะมาวิเคราะห์ก่อนเกมนะฮะ line up ที่คาดว่าจะลงสนามนะมาดูกันถึงเรื่องความพร้อมครับว่าเชลซีจะจัด สิบเอ็ด ตัวจริงใครลงสนามกันบ้างก็เดี๋ยวติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้แต่ก่อนอื่นเลยครับนะฮะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง Leo ครับ Leo รวมกันมันกว่านะครับเดี๋ยวติดตามกิจกรรมดีๆได้เลยนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เชลซีเจอกับแมนยูนะเชียร์กันสนุกที่ลาดพร้าวนะครับเกมต่อไปฮะวันที่สี่ตุลาคมนะครับเดี๋ยวจะมีโปรแกรมเชลซีเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับลิเวอร์พูลเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องร้านที่จะไปเชียร์สนุกกันเนี่ยจะเป็นร้านไหนเนี่ยเดี๋ยวติดตามได้ใน Facebook Fanpage ของปาล์มสามบาทห้าบาทเดี๋ยวผมจะประกาศบอกแน่นอนรวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทางก็คือ Leo Thailand อย่าลืมไปกดไลค์เพจของ Leo Thailand กันเอาไว้ด้วยนะฮะมีแจกของรางวัลในงานนะฮะใครอยากไปลุ้นเสื้อเชลซีเสื้อแมนยูเสื้อลิเวอร์พูลของแท้ในงานมีแจกกันทุกอีเวนต์เลยติดตามได้นะครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งทริปทัวร์ดีๆนะครับใครที่อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศในสแตมฟอร์ดบริดจ์สักครั้งผมจัดให้แมตช์ในราคาพิเศษลอนดอนดาร์บี้ครับเชลซีอาร์เซนอลอีกเกมหนึ่งเอาใจแฟนหงแดงครับลิเวอร์พูลเจอซันเดอร์แลนด์จริงๆครั้งหนึ่งในชีวิตควรไปดูบอลที่แอนฟิลด์นะครับก็ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือใครอยากจะไปช็อปเชลซีอยากจะไปทัวร์สนามหรือจะไปกับผมเนี่ยรับรองไปกี่ครั้งก็ได้ไม่ได้ไปครั้งเดียวซื้อทีเดียวแล้วจบนะฮะรับรองตัวผมเองก็ขยี้หลายรอบแน่เพราะฉะนั้นใครอยากไปดูเชลซีแบบ Exclusive ในราคาแบบนี้ผมบอกเลยนะราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะถ้าทำราคาเกินไปมากกว่านั้นเนี่ยผมเลือกไม่ทำดีกว่าเพราะมันแพงจนเกินไปเอาเอาพอดีพองามนะราคานี้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทสนใจก็สามารถไลน์ไปสอบถามได้นะครับมีสแกน คิว อาร์ Code ในด้านล่างนี้รวมไปถึงแอดไลน์ไปได้นะฮะอีกหนึ่งช่องทางก็ แอท บี ซี Journey ฝากด้วยแล้วกันนะครับอ่ะไปว่าถึงเกมเชลซีกับไบรตันกันหน่อยนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเราติดตามเชลซีมาโดยตลอดเนี่ยเชลซีเจอไบรตันทีไรไม่ใช่งานง่ายสักทีสถิติเจอกันเนี่ยโดยเฉพาะในบ้านไบรตันที่ เอ็ม เอ็กซ์ Stadium นะฮะที่ เอ็ม เอ็กซ์ Stadium เนี่ยเราโดนเขาเขี่ยตกรอบใน เอฟ เอ Cup มาด้วยแล้วก็ในลีกก็แพ้มาขาดลอยเลย สามศูนย์ นะครับ ไปพูดถึงความพร้อมกันหน่อยฝั่งของเชลซีเนี่ยนะฮะโรเบิร์ตซานเชสนะฮะที่โดนใบแดงในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้โทษแบนไปแล้วในเกมกลางสัปดาห์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะกลับมาได้ไม่มีปัญหาอะไรคงไม่ถึงกับไป drop ใช้ฟิลิปยอร์เกนเซนอะไรหรอกนะฮะก็โรเบิร์ตซานเชสจะมาประจำตำแหน่งที่เหลือเนี่ยที่เจ็บเดิมๆคือเลวายโควิลนะฮะ เจ็บพักยาวไปเลียมดีแลบ กลับมาอีกทีปีใหม่ ลาเวียกับบาเดชิลที่ว่าจะกลับมาหลังจากเบรกทีมชาตินะฮะนี่กำลังจะเบรกอีกรอบนึงแล้วยังไม่กลับมาเลยนะถึงกลับมาได้ก็เป็นตัวสำรอง เพราะฉะนั้นโควิล ลาเวีย บาเดชิล ดีแลบผู้นี้คือลงเล่นไม่ได้ ขณะที่เวสลีย์โฟฟาน่า ต้องเช็คฟิตว่าลงสนามได้ไหม อีกคนหนึ่งที่ต้องลุ้นก็คือโคพาเมอร์นะครับ คลิปที่ผมอัดตอนนี้ยังไม่ได้แถลงข่าวนะฮะข่าวเนี่ยจะแถลงกันในวันศุกร์ช่วงเย็น เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องรอลุ้นอัปเดตว่าจะลงสนามได้ไหม เพราะแถลงล่าสุดเนี่ย ผู้สื่อข่าวถามเรื่องโคพาเมอร์เขาบอกแล้วว่าต้องเช็คกันวันต่อวัน แต่จากบทสัมภาษณ์เนี่ย มีแนวโน้มครับว่าโคพาเมอร์มีโอกาสจะไม่ได้ลงเล่นนะครับ แต่อย่างที่บอกนะเดี๋ยวต้องรอดูวันศุกร์เนี้ยเชลซีมีการซ้อมจะเห็นโคพาเมอร์ไหม แล้วก็ต้องรอดูบทสัมภาษณ์ของมาริสกาถ้าฟิตผมเชื่อว่าลงเล่นได้ แต่ผมมีความรู้สึกว่าน่าจะลงเล่นไม่ได้ ขณะที่อีกคนนึงฮะอย่าลืมเลยว่าฟาคุนโดโบดานอเต้ที่ฟอร์มดีในเกมกับลินคอนทำประตูได้เนี่ย เป็นสัญญายืมตัวกับไบรตันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพาเมอร์เล่นไม่ได้บัวนานอเต้ก็จะลงไม่ได้เช่นกันติดสัญญายืมตัวนะฮะแฟนเชลซีบอกเซ็งเป็ดเลยนะครับที่เหลือเนี่ยผมว่าก็พร้อมลงสนามไปดูการคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงกันหน่อยฮะประตูโรเบิร์ตซานเชสแน่ๆ ซ้ายคูคูเรยาขวาเนี่ยริสเจมเซนเตอร์มีแนวโน้มจะเป็นโทซินกับชาโลบา เพราะอาจจะต้องรับมือกับ ลุยส์ดังแล้วก็แยนพอลฟาเนเก้ในลูกกลางอากาศ กลางเนี่ยเอนโซฟาร์นันเดสกับไกเซโด แนวรุกเอสเตวาลเนโตนะฮะตอนแรกเนี่ยในฮูสกอร์ใส่โบนาโนเต้มาลืมครับฝรั่งก็พลาดได้ ผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเป็นเอนโซ อาจจะ ได้เล่น ตัวบน แล้วก็แผนเดิมอาจจะกลับมาฮะไกเซโด คู่กับริสเจมแบ็คขวาจะเป็นกุสโต แล้วดันเอนโซขึ้นไปยืนตัวบน เพราะว่าทางเลือกมันไม่มีฮะเอสซูโก้ก็เจ็บนะฮะหรืออาจจะเป็นอย่างนี้ อาจจะเป็นอังเดรซานโตสอ่าอังเดรซานโตสยืนคู่ไกเซโดไหมแล้วเอนโซขึ้นไปยืนตัวบน อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ โดยที่ริสเจมไปยืนแบ็คขวาเหมือนเดิม หน้าเป้าก็เป็นเจาเปโด นี่เป็นการคืนสู่เหย้าของไบรตันแท้จริงฮะ เจาเปโด คูคูเรยานะฮะ โรเบิร์ตซานเชส มอยเซสไกเซโด โอ้โห นี่เด็กเก่าไบรตันล้วนๆเลยนะครับ ส่วนฝั่งของไบรตันเนี่ย ซอลลี่มาร์ช อดัมเว็บสเตอร์ แจ็คคิวเชวูดพวกนี้เจ็บหมดเลย ซึ่งก็ไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วนะสิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดเนี่ยประตูเป็นบาร์ฟานบรูเคนเกมรับเจลเฟลมัน ซ้ายเนี่ยเป็นทางด้านของแม็กซิมเดอะควิเปอร์หรือต้องดูว่าจะเป็นเฟดดี้คาดิโอลูหรือเปล่านะครับ เซนเตอร์ยันพอฟานเฮเก้กับลุยส์ดัง กลางคาร์ลอสบาเลบ้ากับยาซินอายารี แนวรุกคารุมิโตมะเบยานกรูดาแล้วก็ยาคูบามินเต โดยที่หน้าเป้าเป็น จอร์จิโนรุตแต่ไบรตันเนี่ยเล่นกลางสัปดาห์ชนะบาร์นสลีย์มาโดยที่มีตัวหลักแค่บาเลบ้าลงสนาม แล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออก ที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมิโตมะกรูดารุตแต่มินเทเนี่ยนะโดนพักไว้หมดเลย เพราะฉะนั้นเขา มีโอกาสพักแบบเต็มๆมาเลยนะย้อนสถิตินิดนึงฮะเชลซีเนี่ยชนะ สี่ เกมหลังสุดในบ้าน ในการเจอกับไบรตันในทุกรายการสถิติในบ้านกับไบรตันยังดีอยู่ครับ แต่ถ้า สอง นัดหลังสุดที่เจอกันที่ เอ เอ็กซ์ Stadium เราแพ้ไบรตันนะครับเป็นของแสลงเหมือนกันนะเวลาไปเยือนนะครับ คู่นี้เนี่ย ความอันตรายสำหรับในมุมของของผมเองนะฮะไบรตันก็คือจอร์จิโดรุตแต่ครับเราเห็นรุตแต่เนี่ยในการเล่นจริงๆตั้งแต่ลีดส์ยูไนเต็ดและ สาเหตุที่ไบรตันปล่อยทางเจาเปโดรผมว่าส่วนหนึ่งก็คือการมีรุตแต่เนี่ยแหละเพราะรุตแต่เนี่ยสามารถเล่นคล้ายๆเจาเปโดรเลยนะครับมีบางช่วงที่ถอยลงมาเล่นเป็นตัว support เหมือนกันครับเหมือนเจาเปโดรช่วงที่เจาเปโดรถอยมาเป็นตัว support หน้าตัวบนตัวเป้าก็จะเป็นแดนนี่เวลเบกลักษณะเดียวกันผมเชื่อว่าถ้าเกิดเชลซีขึ้นนำหรือว่าจังหวะที่ไบรตันเสมออยู่นี่แหละแต่ต้องการประตูเนี่ยเขาก็จะถอยรุตแต่ลงมาต่ำก็ถอดมิโตมะออกหรือถอดมินเตออกแล้วก็ใช้รุตแต่ลงมาต่ำแล้วก็ใช้แดนนี่เวลเบกลงมาเล่นนี่คือไม้เด็ดของฟาเบียนฮูเซเลอร์กุนซือของไบรตันเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเจ้าเปโดรอันตรายขนาดไหนเนี่ยรุตแต่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองหลายคนอาจจะไปมองที่คารุมิโตมะยาคุบ้ามินเทผมเชื่อว่าถ้าสตาร์ทออกมามินเทเจอคูคูริยาแล้วมิโตมะ เจอกับริชเจมผมว่าริชเจมเก็บอยู่เหมือนกันนะ หรือแม้กระทั่งมินเทเล่นกับคูคูริยาผมว่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาเราก็เคี่ยวอยู่เหมือนกันที่เหลือเนี่ยตัวอันตรายคนนึงก็คือคาร์ลอสบาเลบ้ากับยาซินอายารีคู่นี้ แนวทางการเล่นเหมือนเอนโซไกเซโดเลยบาเลบ้าจะเป็นเหมือนไกเซโดคอยเก็บกวาดหน้าคู่เซนเตอร์ ยาซินอายารีก็จะเป็นคล้ายๆเอนโซเฟอร์นันเดสก็เป็นนักเตะที่น่าจับตามองเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เชลซีต้องกังวลในเกมวันนี้ก็คืออย่าพยายามให้รุตแต่มีบทบาทผมว่าถ้าเชลซีจะโดนยิง ก็นี่แหละครับจะเป็นจอร์จิโนรุตแต่เนี่ยแหละจะยิงเราได้ที่เหลือเนี่ยจะมีความหนักหน่วงของลุยส์ดังนะฮะเจลเวลมันนะครับซึ่งพวกนี้เป็นบอลสไตล์ที่ตันบอลเอ่อเรียกว่า ถึงลูกถึงคนน่ะเพราะฉะนั้นเอสเตวาวิลเลียนต้องระวังนะครับต้องระวังนะเล่น ห้าสิบ ห้าสิบ แน่โดยเฉพาะเจลเวลมันเนี่ยผมว่าเอสเตวาเสี่ยงกับการเจออาการบาดเจ็บแล้วจะโดนเตะจนขยาดอาจจะเล่นไม่ออกก็ได้เพราะฉะนั้นต้องต้องระวังในจุดนี้ด้วยสำหรับทางเชลซีนะครับน่าห่วงมากกว่าว่าถ้าไม่มีโคพาเมอร์จะเจาะยังไงโบนานอตเต้ก็เล่นไม่ได้ทีเนี้ยต้องรอดูว่าจะใช้ไงคือถ้าเรามีดีแลบเนี่ยเรายังถอยจอเปโดลงมาแล้วเอาดีแลบเล่นได้จริงๆเชลซีแอบมีปัญหาเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ต้องต้องน่ากังวลที่เหลือเนี่ยอีกอันนึงที่แฟนแฟนเชลซีเป็นห่วงก็คือฟอร์มการเล่นของเอนโซ เฟอร์นันเดสที่ดู drop ลง ไม่รู้ว่าเกมวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์ไหมกับการ drop เอนโซใช้อังเดรซานโตสคู่ไกเซโดแนวรุกจะเป็นอย่างนี้เลยไหมเอสเตวาลเนโตกิทเทน อ่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือจะเป็นเอสเตวาลเนโต กานาโชนะฮะ drop เอนโซแต่ผมเชื่อว่าลึกๆไม่น่า drop นะฮะไม่น่า drop ผมว่าเขาน่าจะต้องยังอยู่นะสำหรับเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับคู่นี้ในมุมผมเนี่ย ไม่ใช่เกมง่ายสำหรับเชลซีแต่ข้อดีอย่างหนึ่งคืออย่างที่ที่เราเห็นในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเกมก่อนหน้านี้ ผมเชื่อว่าการที่เชลซีมีศูนย์หน้า แบบศูนย์หน้าธรรมชาติเหมือนเจ้าเปโดรเนี่ยอย่างเกมกับแมนยูขนาดเขาเป็นนักเตะตัวรุกแทบจะเล่นโดดเดี่ยวอ่ะเขายังไปกับบอลได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเจ้าเปโดรรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับไบรตันแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะยิงทีมเก่าด้วยผมว่าเชลซีอันตรายจากการมีเจ้าเปโดรจากเปโดเนโตจากเอสเตวาวิลเลียน ซีซั่นก่อนน่ะมันเป็นพวกแจ็คสันมันเป็นมาดูเอเก้มันกว่าที่เราจะเข้าทำคู่แข่งได้กว่าจะได้จะประตูมาเนี่ยมันเลือดตาแทบกระเด็นเพราะฉะนั้นพอมันเป็นชุดเนี้ยมันเป็นเอสเตวาที่มีความสามารถเฉพาะตัวมันมี เจ้าเปโดรเนี่ยผมว่าเราจะยิงไบรตันได้แต่ในขณะเดียวกันผมก็เชื่อว่าเกมรับเชลซีจะเสียประตูคือพูดง่ายๆ เกมรุกยิงได้เกมรับก็พร้อมเสียเกมรุกผมว่ายิงไม่ใช่แค่ประตูเดียวอาจจะมีหนึ่งลูกสองลูกหรือสามลูกแต่ในขณะเดียวกันผมเชื่อว่าไบรตันรุดแต่ จะยิงเราได้เหมือนกันอาจจะจบที่สกอร์ สามหนึ่ง หรือ สี่สอง แบบปีที่แล้วก็มีความเป็นไปได้นะครับผมเชื่อว่าเชลซีอาจจะไม่ clean sheet ในเกมนี้เจ้าเปโดกับเปโดเนโตน่าจะทำประตูได้นะฮะอีกอันนึงจุดหนึ่งที่ผมอยากเห็นก็คือ พยายามใช้เจ้าเปโดอ่าใช้เปโดเนโตยืนฝั่งขวาซ้ายเป็นกานาโชก็ได้แล้วตรงกลางลองใช้เอสเตวาลเล่นดู ผมว่าน่าลองดูนะฮะเอสเตวาลตรงกลางซ้ายกานาโชเนาะขวาเป็นเปโดเนโตชุดนี้เพื่อนๆว่าอย่างไรกันบ้างอ่ะผมฟันธงลงสกอร์ให้ อาจจะจบ สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่สอง อะไรประมาณนี้ผมว่าเชลซีจะชนะได้แต่จะเสียประตูนะครับเพื่อนๆมองเกมนี้อย่างไรกันบ้างครับแนวรุกจะจัดยังไงนะครับ เจ้าเปโดยืนแน่ๆแต่ทัวร์ support ด้านหลังกานาโชเหมาะกับการสตาร์ทเป็นตัวจริงไหม ลองคอมเมนต์เข้ามาได้ทายสกอร์กันเข้ามานะขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือ Donate เป็น Super Thanks ได้ขอบคุณมากๆครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในช่วงพักครึ่งนะฮะแล้วก็หลังเกมนะเดี๋ยวดูก่อนเกมว่างไหมถ้าได้ก็เดี๋ยวมาคุยกันนะฮะอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ